สวัสดีค่ะทุกคน หกโมงเช้าค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานกัน สวัสดีตอนเช้าอรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน อีกห้านาทีเราจะไปทำงานกันแล้วนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะตื่นตีห้าครึ่งได้นะคะ ปกติตันตื่นตีห้าครึ่งนะคะ ถ้าจะไปทำงานเจ็ดโมงเช้า แต่เมื่อคืนตันทำงานไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง กลับมาก็กว่าจะได้นอนกว่าจะหลับนะคะ ก็เลยไม่สามารถตื่นตีตื่นตีห้าได้ ก็เลยตื่นหกโมงเช้านะคะ รีบมากนะคะ ตอนนี้กินกาแฟล้วนๆค่ะ กาแฟช่วยได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันค่ะ
เช้าๆแบบนี้บางทีตันก็จะห่อกาแฟเย็นไปทานด้วยนะคะ เทใส่แก้วเก็บความเย็นใส่น้ำแข็งเอาไปกินระหว่างวัน อาหารเที่ยงวันนี้นะคะตันก็ได้แซนด์วิชไส้แฮมผักกาดทามายองเนสขนมปังนะคะตันห่อแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดสองขวดแล้วแต่แต่ห่อแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
อู้อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน อากาศประมาณ สิบแปด องศานะคะเช้านี้ เริ่มเย็นลงแล้วค่ะ ข้ามถนนที่ตันข้ามประจำนะคะมันแต่ก็จะเดินผ่านคอนโดสองคอนโดนี้นะคะ ถนนโล่งมากค่ะเช้านี้ วันนี้ทำไมได้เดินมาทำงาน จริงๆแล้วนะคะ วันนี้ เจอมี่จะเป็นคนมาส่งแต่บังเอิญว่าเมื่อวานนะคะ เจอมี่บินไปทำงาน อ่าสองวันกลับมาเมื่อวานนะคะ แล้วทีนี้กลับมาเมื่อวานนะคะ ประมาณห้าโมง ตอนสองทุ่มค่ะเจอมี่ก็ได้แจ้งว่าเจอมี่ต้องบินไปทำงานอีก ที่รัฐหนึ่งวันนี้นะคะ ก็คือกลับมานอนบ้านคืนหนึ่งแล้วก็บินไปทำงานอีกสามวัน สองคืนวันนี้ แล้วตันก็เลยต้องเดินมาทำงาน เพราะว่านึกว่าเจอมี่จะได้มาส่ง แต่นางบินไปทำงานอีกแล้วทุกคน นี่แหละเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะทุกคนที่ว่าทำไมตันถึงอยากมีน้องปอม น้องหมาน้อยนะคะ ไม่เอาหมาใหญ่ค่ะ เอาหมาน้อย เนี่ยอย่างเงี้ยเจอมี่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยตันอยู่คนเดียวห้าวันนะทุกคนคิดดูสิ แล้วถ้าในอนาคตเราต้องย้ายไปขึ้นเรือ เจอมี่ต้องย้ายไปขึ้นเรือ แล้วเจอมี่ไปเป็นเดือนอย่างเงี้ยตันจะอยู่ยังไง บรรยากาศเช้าๆค่ะทุกคน ที่สวนนะคะ สวยมาก นี่ค่ะทางเดินปกติแล้วนะคะตันจะเดินอีกฝั่งหนึ่งที่มีรถสวนมากเลยนะคะ ตรงนั้นก็เดินได้ค่ะบนริมถนนนะคะ มันไม่ค่อยเปี่ยวนะทุกคน จริงๆถ้าดูอย่างเงี้ยเปี่ยวมาก แต่ตรงนี้มันเป็นสะพานนะคะ มันสามารถเดินตรงถนนตรงนั้นได้นะ แต่ว่ามันรถเยอะตันก็เลยไม่เดินตันก็เลยเข้ามาเดินข้างในนะคะ มันก็เลยเป็นป่านิดนึง แต่ว่ารถก็คือ เยอะมากนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ตรงนี้รถจะผ่านไปผ่านมาเยอะมากนะคะ นี่ก็คือการเดินมาทำงานของตันนะคะ ทุกคนใครว่าทำงานในอเมริกาสบาย งานที่อเมริกามันก็แล้วแต่งานนะคะ งานตันก็มันก็ไม่ได้สบาย แต่มันก็ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะคะ แต่ไม่ง่ายตรงที่ต้องตื่นแต่เช้าเนี่ยนะคะ บางคนเขามาทำงานหกโมงหกโมงครึ่งนะคะเขาตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า โอ้ยแต่แต่ยังโชคดีได้ทำงานเจ็ดโมงนะคะ นี่บรรยากาศนะไม่มีรถเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้จนถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ ตรงนี้ เป็นที่ที่เขาจะมาเปิดร้านใหม่นะคะ ทุกคน จะเป็นร้านขายของขายอาหารนี่แหละ แต่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ Amazon หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาล้อมรั้วไปจนถึงที่จอดรถนะคะ ไม่ให้คนเข้าไปใกล้เลยนะคะ เขากำลังสร้างน่าจะเปิดเร็วๆนี้ประมาณอีกปีสองปีนะคะ ส่วนที่ทำงานของตานู่นค่ะเห็นไหมป้ายสีแดงๆที่มีไฟนะคะ นี่ค่ะที่ทำงานตันแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผู้จัดการยังไม่มานะคะทุกคนค่ะ รู้สึกว่าร้านยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้าหน้าร้านนะคะ มีเพื่อนสองคนนั่งอยู่ในรถนะคะ ดูสิไม่มีรถสักคันเลย เมื่อวานนะคะ เป็นวันหยุดคนเต็ม คนเยอะมาก คือที่จอดรถแทบจะไม่มีแล้วในร้านนะคะทุกคน ในร้านก็แบบวุ่นวายแบบ แบบเยอะแบบแบบบ้าคลั่งมากนะคะ ผู้จัดการมาทำงานสายนะคะไม่อยาก <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ มันแต่เช้านะคะบางที ผู้จัดการมาสาย บางทีไปซื้อโดนัทให้ ให้พนักงานอะไรเงี้ยซื้อโดนัทซื้อกาแฟนะคะ ชิปเช้าๆแบบนี้นะโอ้ยรู้สึกว่าเช้าๆนี้นะคะ ก็ต้องทำยังไงคะทุกคนเช้าๆนี้ ต้องเข้าห้องน้ำค่ะโอ้ยผู้จัดการ คือนานมาแท้ฉันปวด <laughs> เฮ้ยไอ้นกน้อยเฮ้ย ตื่นเช้าจังเลย ดอกไม้สวยไหมคะสีม่วงๆนกนกนก มาแล้ว ผู้จัดการมาแล้วค่ะทุกคนซิ่งมากเลยนะ ขี่รถอย่างเร็วมาใช่ ขอตัวขออนุญาต ไปทำงานก่อนนะคะ ทุกคนขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน have a good day นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันหลังเลิกงานค่ะทุกคน ในที่สุดก็เลิกงานแล้วค่ะทุกคน โอ้ยอยากจะบอกว่าวันนี้เหนื่อยมาก คนมันเยอะมากนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ คนเยอะมาก เมื่อวานก็คนเยอะ วันนี้ก็คนเยอะ ขายได้แต่ละวันนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า ประมาณวันละล้านอะล้านบาทไทยอะล้านกว่า ไม่ใช่ล้านธรรมดานะล้านกว่า ทางที่ตันเดินก็มีคนเดินอยู่นะคะเห็นไหมคะ ก็มีคนเดินเนี่ยค่ะรถเต็มค่ะตอนกลางวันอะ แต่ว่า แต่ไม่อยากเดินตรงริมถนนเนาะรถมันเยอะนะทุกคน ทำงานว่าจะแอบถ่ายตอนที่ตันทำงานอยู่มาให้ดูว่าตันทำอะไรบ้างก็ไม่กล้าถ่ายทุกคนยังไม่ได้ขออนุญาตนะ ก็เลยไม่ได้กล้าแอบถ่ายมานะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนแบบ คุยกับเพื่อนแล้วเสร็จแล้วถ้า เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะแอบถ่ายมาให้ดูนะทุกคนบรรยากาศหลังเลิกงานตอนบ่ายสามที่อเมริกาทุกคนแดดร้อนช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ เย็นก็ไม่ได้เย็นมากหรอกก็ประมาณ สามสิบองศานี่แหละเนี่ยค่ะทางเดินริมถนนนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ เดินมาตรงนี้ริมถนน ตรงนั้นก็เป็นร้านขายรถพอสนะคะ บ้านเราเรียกอะไรพอสหรือปอร์เช่คะ สภาพหลังเลิกงานก็จะประมาณนี้แหละนะคะทุกคน จะขอตัวไปนอนงีบสักพักนะคะทุกคน หลังจากเลิกงานมาก็หิวข้าวนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ตันไปกินเอาข้าวไปกินนะคะตันจะห่อแซนด์วิชนะคะ หลังๆมาตันจะไม่ห่อข้าวแล้วเพราะว่ามันเสียเวลานะคะ ตันต้องเร็วอะไรเงี้ยค่ะ ตันก็เลยกินแซนด์วิชนะคะ ก็พอได้ค่ะทุกคนมันไม่ได้อร่อยเนาะ ก็กินพอให้อยู่ท้องอะไรเงี้ยค่ะ กลับมาบ้านตันก็เลยหิวก็เลยจัดอูด้งไปนะคะ อูด้งอันนั้นเป็นอาหารญี่ปุ่นอร่อยมากตันชอบมากค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จบภารกิจนะคะ ส่วนมากตันก็จะทำงานช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็เก้าโมงบ้าง บางวันก็แปดโมง บางวันก็บ่ายสองครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่กะ แต่ว่าส่วนมากตันก็จะทำงานช่วงเช้าซะส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้ก็พามาชมกิจวัตรประจำวันตั้งแต่เช้ายันจนกลับบ้านนะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า โบตั๋นอเมริกาก็ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์และการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย